สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูนกเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะหนูไม่ทันพูดแล้ว
เอ้าทำไมอ่ะ <laughs> วันนี้เรามี มีอะไรจ๊ะ
ฮัลโหล
ป้าป้า
ป้าป้าหนูไม่เคยดูอันเนี้ย
ปาปาพิกไงที่หนูชอบดูอ่ะ ปาป้าพิกอ่ะ
หนู หนูเคยดู
หมูอุดอุดอ่ะเออ
หนูเคยดู
เคยดูใช่ไหมเออ นี่มีปาปาพิกนะคะ วันนี้เป็น
แม่วันนี้วันแม่วันนี้ต้องมาทำบ้านให้หนู
รถปาป้าพิก มันเป็นผัก จ้า อ่ะ เดี๋ยว นี่ก็จะมีรถ มีรางแล่น มี มีปาป้าพิกอยู่สี่ตัว
แม่จ๋า แม่จ๋านี่ไงหมวกฮนคอส
มีรถด้วย จ้า นี่นี่นี่เขาบอกมี ในภาพจะมีหมวกซันตาคลอส แต่ไม่แน่ใจว่าในเนี้ย มีครบหรือเปล่าหรือว่ามันต้อง
มีครบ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 
ซื้ออีกชุดหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะเห็นมีแค่สี่ตัว อ่า มาแกะเลย
แกะเลย
แกะตรงไหนเนี่ย
แกะตรงไหนเนี่ย
แกะตรงไหนไม่รู้เลย เอาแกะตรงนี้ลูก เออปาป้าพิก
บ้าค่ะ
อ่า ออกมาแล้วนี่หนึ่งตัว
ว้าวมีที่ต่อด้วยแม่
เอ้า หลุด <laughs> มีหลุดด้วย เสียบเข้าไปใหม่ รถรถรถ
นี่ไง
จ้า
ดูสิแม่มีของเลยอันนี้จะเป็น
อันนี้มันน่าจะเป็นสัญญาณจราจร
จ้าเอ๋
มา
แม่ดู
จะเอ๋อ่า แกะออกมาเลย
มีสติกเกอร์ด้วย
มีสติกเกอร์ แล้วก็มีนี่วิธีการต่อนะคะ
มีนี่ค่ะมีสติกเกอร์เลยนะคะ
ค่ะ จะวางบนโต๊ะนี่พอไหมเนี่ย เดี๋ยวไม่ต้องดูก่อนนะ
แม่จ๋ามีมี
ไหนเอ่ย ก็ให้เอานี้มาต่อกัน สีเหลืองนี่ต่อกัน อ้าว อันนี้พับไปก่อน อันนี้พับก่อน นี่
ไม่เอาคุณนะ
เดี๋ยวก่อน นี่ต่อนี้ก่อนเนี่ย เนี่ย อ่ะ ช่วยแม่ต่ออันนี้ก่อน เอาวาง นี่ แม่ว่าวางกับพื้นเถอะ มันใหญ่ ต่อโค้งมาหนึ่งอัน นี่ อย่างนี้เหมือนกัน สองอัน เอาสีเหลืองอันหนึ่ง อ่ะ เอาสี สี สีน้ำเงินมา สองอัน อ่ะต่อ โอเค ต่อเลย นั่งลง อ่ะ นี่ ใส่ ใส่ เออ ใส่ตรงลง
ติดสีเหลือง
นี่ อ่ะ
ติดสี
นี่ใส่นี้ สีเหลืองนี่ใส่นี่
เดี๋ยว
อ่ะ สีน้ำเงินใส่ สีน้ำเงินใส่ เดี๋ยว เออ
เอาสีเหลืองใส่ด้วย
เดี๋ยว สีเหลืองเดี๋ยวค่อยใส่ ใส่นี่ ใส่นี่ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ นี่ นี่ นั่น
แม่หนูว่าปีออกให้นะ
จ้ะ อืม ร้อย ก็เอา
แม่หนูเล่นนะ
ปูใส่
แม่หนูเล่นนะ
จ้าเล่นก่อนได้ เดี๋ยวแม่ติดอันนี้ก่อน
เออ
อ่ะ
เออทำไมอ่ะ ถึงบ้านแล้ว รถไหลเลย เอาเอาเอายังไงอ่ะ
อ๋ออันนี้เนี่ย ร้อยหนึ่งอัน ต่อไป เอาสติ๊กเกอร์มาติด อันนี้จอดตรงไหนเนี่ย
อันนี้บ้านฉันอันนี้ก็บ้านฉันเหมือนกัน
อ๋อ อันนี้นี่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  อันนี้เอาออกอันหนึ่ง อันนี้ใส่ ใน นี่ นะ ใจเสร็จแล้ว ก็เอา สติ๊กเกอร์สีเขียวๆ วิ่งไปทางไหนดี วางไว้หมด เอาอันนี้ไปวางไว้ เอ๊ะ ไม่ผิดอะไร วีวอวีวอวีวอ
ไปเที่ยวจ้า
วีวอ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 
อ๋อเอาไฟแดงจ้า นี่ไฟแดงหรือไฟเขียวจ๊ะ
ไหน
เนี่ยจ้ะ
ไฟแดงจ้ะ
ไฟแดงเหรอจ๊ะ
อ่ารถไปยัง
ออกไฟเขียวยังจ๊ะ
ไปแล้วจ้า
ออกออกไฟเขียวแล้วจ๊ะ
จ้า
วีวอวีวอวีวอ
วีวอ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 
ว่ารถลมรถจะซ่อมรถให้หน่อยสิจ๊ะ
ฮะ
ซ่อมรถมาจ้ะ
อ้าวเสร็จแล้วจ้า ซ่อมให้แล้วจ้า
รถออกข้างนอกจ้ะ ซ่อมรถออกข้างนอกให้หน่อยสิจ๊ะ เดี๋ยวซ่อมรถเดี๋ยวซ่อมรถเองจ้ะ
จ้า
ขอบคุณจ้า
ไปแล้วไปแล้วบึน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 
ถึงว่าแล้วเธอ ใช่สีเลย
บึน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 
เดี๋ยวขอกันเถอะ
Hospital เอาไปติดไว้ตรงไหน Hospital บึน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 วีวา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 บึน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 วีวาวีวาไปโรงพยาบาล Hospital อยู่ไหนบึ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 น
โรง พยาบาลอยู่นี่
บึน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 
โรงพยาบาลอยู่นี่
มาเร็วเร็วบึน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 
โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ค่ะ
อ่าเข้าไปเลย บึน เข้าไปเลยบึน
ฉีดยา
จ้า บึนขับรถไปใหม่
นี่จ้ะ
บึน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 
จ้า
บึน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  อ้าวรถตกถนน เสียแล้วหนึ่งคันไปแล้ว โอเค เล่นเหนื่อยเลยสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
ตั้งแต่ค่ะเลยกดไลค์กดไทยเรื่องค่ะว่า
บ๊ายบายค่ะ
เป็นไหมมีใครกับแม่เลย
โอ้ยจะแตกแถว ไปเป็นขบวนเลย PAPAPIG PAPAPIG เรียกเขาไปหาหมอเลยนะ ไปหาหมอแล้วคันที่หนึ่งไปหาหมอแล้ว
อาเจ
เออ เสร็จแล้วเหรอคันที่สองไป PAPAPIG เตะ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 ไปหาหมอแล้ว
อ่า
คันที่สามไปแล้วปะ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 พิกไปหาหมอแล้ว ไปหาหมอแล้ว คันที่สี่ไปแล้วปะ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 พิกไปหาหมอแล้วไปหาหมอแล้ว ฉีดยา เสร็จแล้วออกมา เสร็จแล้วออกมาอ่ะถูกใจออกมาถูกใจไปขับไปไปพ่อไปหมอมา นะ อ่ามาแล้วค่ะแล้วไปวนมารอบนึงก่อนเดี๋ยวพ่อพ่อออกจากเดี๋ยวพ่อออกจากตรงนี้ไงพ่อออกจากตรงนี้ก่อนพ่อออกแล้ว พ่อไปแล้วพ่อพลิกแล้ว พ่อพลิกไปแล้วไปแล้วพ่อไปแล้วไปวนมารอบนึงก่อนวนรอบนึงก่อน แต่แต่อ๋อย้อนสอนเหรอแต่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 เร็ว แต่แต่ปะปะพลิกปะปะพลิกปะปะพลิกปะแก้วหมอตดพลิกปะปะพลิกปะพลิก มาแล้วหมอตรวจเร็ว หมอตรวจแต่แต่แต่ชุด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 มาแล้วตรวจหมอตรวจ มาแล้วหมอตรวจ มาแล้วหมอตรวจ เสร็จแล้วเรียบร้อย เรียบร้อยบายบาย อย่าลืมกดติดตามนะคะ
ลืมกด อย่าลืมกดตามแต่ค่ะแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบาย